สวัสดีครับสวัสดีครับผม ปลาใหญ่มาแล้วครับ ปลาตุ๊ก รอบนี้เอาหกล้อมาเลยครับ ออกมากี่โมงครับเนี่ย
ออกมาเจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมง
นอนลืมแจ้งอยู่
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ขับหกล้อมานะก็อาจจะมาไม่ได้เร็วนะ หกล้อก็วิ่งประมาณแปดสิบร้อยนะครับ ทางนี้เขาก็เตรียม รอกไว้ยกรอแล้วนะ ไม่รู้จะใส่เข้าหรือเปล่า ปิดอย่างเป็นทางการครับ ช่วงล่างป๋ารี ไหนดูสเตอร์มาหรือยัง
มาแล้วครับ
มาแล้ว
เออ
อาจจะไม่สวยเนาะ
เออซ้ำนี่ละราคานี่ ผมทำใจ
ตามสภาพเนาะ นะครับใส่ให้ครบแล้ว แหลมไปหน่อยน่าจะได้เปลี่ยนเหมือนเดิม เปลี่ยนคือเก่า
เอาเอาไอ้ ยกตัวอย่างไม่ถึง เอาเปิดฟ้าถ่ายนะ
รอนำก็เตรียมเรียบร้อยครับสองโลก
ฮะ
เดี๋ยวรอดูครับจะขึ้นแนวไหนนะ ปิดเรียบร้อยครับ ลองยกดูครับจะลอยไหม พูดก้อนเลย ก้อนเลย โม่เลย บานได้เหรอทวนตะมุนะพี่ ขึ้นไป ยังหนักหน้าอยู่ครับ เออได้อยู่ เอาช่วยกันกดเอาครับ มาเยอะอยู่นี่ <laughs>
โอ้มันเนี่ย
หกล้อสูงด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณเลย
<laughs> หมดแรงแล้ว ฝั่งนี้น้ำมันเหลือเยอะ
บอกข้างมันแน่เลย อะไรล่ะว่าได้มันค่าอะไร ได้ว่าได้ เบรกมันโดนเพชรเบรกโอเวส ตามันตัวได้ยังไง
ถอยมา คนเยอะอยู่เนี่ยช่วยกันกดหลังได้อยู่ อ๋อช่วยกันครับ เข้าไหม พอดีเป๊ะเลย เลย เข้าได้เป๊ะเลย โอ้พอดีเลยครับ เยอะ เรียบร้อย อันนี้นั่งกันมายังไงหมดครับ
นั่งหลัง
นั่งหลังด้วย อ๋อ
หลังสอง
นึกว่าอัดมาข้างหน้า
หน้าสามหลังสอง
แอร์เย็นไหมเนี่ย เย็นไหม
เย็น
เหรอ
ไม่ได้เปิดเพราะมันเปลืองน้ำมันวิ่งไกล
ประหยัดน้ำมัน ปิดแอร์วิ่ง อันนี้รถห้างเหรอครับ กี่แรงอ่ะ
คันพอครับผมรถหนึ่ง
มีรถดำกี่คัน
สองคันครับ
สองคัน แล้ววิ่งกี่คันล่ะ
สามครับรถตาคันหนึ่ง
สาม อ๋อ
งานถ้อยอย่างเดียว
เป็น ธุรกิจครอบครัวเลย
ครับผม
ไม่ได้รับรถร่วม
ครับ
ยะ แมคโครล่ะ
สองคันครับ
แมคโครสองคัน
ครับผม
รถดำสามคัน
ครับ
เอาแล้ววิ่งยังไงอ่ะ
งานถ้อย
อ๋อ
แต่พวกท่านเอาไว้บางป้า
ธุรกิจครอบครัวเลย วิ่งเองเลยครับสามคัน แมคโครอีกสอง เป็นตัวไหนบ้างแมคโคร
คอมมาสุร้อยสามหาครับโอเบ ดากลมมานะครับ
โกเบ
ครับ
โกเบร้อยสามห้า
ร้อยสามห้าครับ
แล้วก็โคมาสุ
ครับผม
โคมาสุตัวไหนอ่ะ
ตัวดากลมๆมานะ
กี่แรง
รุ่นหาบ่ได้รุ่น
โคมาสุนะ
ครับผม
เท่าไหร่ร้อยร้อยยี่
รถลาก ร้อยสามครับ
ร้อยสามทั้งสองคันเลย
ครับ
ยะ
ร้อยสามสี่ครับ
เอาล้อนำขึ้นเรียบร้อยครับ มัดสักหน่อยหนึ่ง ปิดท้ายไม่ได้ โอ้ปลาใหญ่นั่งหลังครับ นั่งข้างหน้าได้สามคน หลังสอง เปิดกระจกวิ่งครับประหยัดน้ำมัน เอาเรียบร้อยครับ โอ้ยางหมดแล้วเด็ ครับผม โอ้ปลาใหญ่นั่งคนเดียวเลย ไปแล้วครับเจ้าช่วงล่างสิบเพลาใหญ่ เดินทางปลอดภัยครับ ปิดแล้วนะครับช่วงล่างป๋ารี นี่ครับ โล่งแล้วตอนนี้ มีอะไรขายอีกไหม
เอฟ ซี หมูเห่าครับ
เนี่ยลูกชายเท่าแก ขายช่วงล่างได้แล้วได้ตังค์ซื้อปั๊มใหม่ ไปไปขายปั๊มเก่าต่อ
ไม่เปลี่ยนหรอกปั๊มปั๊มไม่เปลี่ยนหรอก
ขายไหม ไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
เสียเท่งบอกไม่เปลี่ยน ทำไมอ่ะ
มันใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
ได้อยู่
ทดเฟือง
ทดเฟืองแล้ว
วิ่งเร็วขึ้นแล้ว
เร็วกว่าเร็วกว่าปั๊มยี่สิบสาม
โอ้เวอร์แล้วเนี่ย
เมื่อยเปลี่ยนกับโซ่เรืองมาแล้ววิ่งไล่กันดูแล้ว
เขาบอกว่าทดเฟืองใหม่แล้วครับแรงขึ้นแล้ว ปั๊มไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
แต่มันมัน
มันใช่เหรอ
เลี้ยวยากมาเลย
ยังไม่ได้เห็นด้วยนะ เห็นแต่ตอนนี้เขาวิ่งธรรมดาครับ ยังไม่ได้มาดูตอนนี้เขาเปลี่ยนทดเฟืองใหม่ เดี๋ยวรอชมปีหน้าเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี